มาซื้อบักนัดว่าซั่นเห็นจำปาดะเต็มเลย หลายคัก เดี๋ยวถามก่อนโลเท่าไหร่ Abang, 1 kilo berapa? อ๋อ 6 ringgit อ๋อ อันนั้น6เหรียญ อันนี้ 2เหรียญว่าซั่นโอเค Tengok dulu <laughs> คือบักมี่บ้านเฮานี่ล่ะ กินปานกินบักทุเรียน สิมาซื้อบักนัดว่าซั่นมีฮอดบักทุเรียนขายหลาย ทุเรียน บักม่วง บักม่วงโลละ10เหรียญ ไม่เอา มะม่วงโลละ10เหรียญ ซื้อแตงโมด้วยสิ
อ่ะแตงโมก็มีแล้ว
เหรอ
อ่าเอานี่นะ
อ๋อ ไม่เอา มะม่วงโลละ10เหรียญ
ไปเถอะ
สับปะรดโลเท่าไหร่
นะ
ลูกเท่าไหร่สับปะรด
นี่ก็14
อ๋อ
เอาแตงโมหรือเปล่าเอ้ยนี่ อะไร
มะม่วงไม่เอา
ไปกลับบ้าน
ทุเรียน
โอ้นี่
ทุเรียนก็มี ทุเรียนโลเท่าไหร่ เดี๋ยวถามคนทุเรียน
โลก็หนึ่งเป็กก็25
เหรอ ไม่ใช่24เหรอ
เป็กก็25
เหรอ
อะไรก็25แล้วนี่
อ๋อ นึกว่า24ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะเขากิโลเท่าไหร่
นี่รุ่นเป็น ที่24
อ๋อ
กิโล
Ini mah 25. 25, 25, 20.
24
อ๋อ อันนี้โลละ24
Di 24.
เอา
บอไม่เอาหรอก ไม่กิน
ไม่กิน
ดูเฉยๆ
อยาก กินหรือเปล่า
บอไม่เอา
ไป
โอเค ไปละ